ครับสวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้ก็กลับมาอยู่กับผม HCTV อีกแล้ว วันนี้เรามาเล่นเกม Corpse Party นะฮะเกมนี้เนี่ยเป็นเกมแนวผีแนว horror แหละ พอดีว่ามันมีภาษาอังกฤษอยู่ไงก็เลยจะมาเล่นให้ดูกันนะฮะ ว่ามันมีเนื้อเรื่องเป็นยังไง นะเขาว่าเกมนี้ก็น่าจะน่ากลัวพอสมควรนะแต่ไม่ได้เป็นเกมภาพสวยอะไรนะเป็นเกมแบบ ภาพ 2D กากๆนะแต่ก็ เรามาดูที่เนื้อเรื่องกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะกด chapter 1กันเลยโอเค new game ครับผม Chapter 1 opening นะ เย่ดูครับดู เสียงเพลงมาละ ดูซิจะเป็นยังไง <coughs> โอ้โหเขียนอะไรวะเนี่ย She's for me I don't think he's อ่านไม่รู้เรื่องเลยเขียนเรียงกันง่ายๆไม่ได้ยังไงเนี่ย อ่านยากมากเลยตรงนี้ But I still love her with all my life but with all my heart แต่ว่าฉันก็ยังรักเธอด้วยหัวใจทั้งหมดที่ฉันมีนะ อะไรกันแน่นะเราก็ไม่รู้นะ
ちょうどこんな雨の降る
มันก็มีฝนตกหลังจากโรงเรียนเลิก
放課後だったそう。
เหมือนกับทุกวันอะไรอย่างงี้ป่ะอ่านไม่ทันว่ะ Running down อาจารย์นะฮะเขาตรงนี้เขาบอกว่าวิ่งลงไปตรงบันไดแล้วอาจารย์เนี่ยเขาพลาดนะเขาพลาดหรือว่าโดน หกล้มนะฮะแล้วก็เธอตกลงไปนะเธอตกลงไป แล้วก็เธอตายนะคืออาจารย์คนนี้ตกบันไดตายอย่างนี้ป่ะอะไรประมาณนี้แหละ อ๋อแล้วเขาบอกว่าที่อาจารย์คนนั้นตายนะมันเรียกว่า Heavenly Host Elementary and มันเป็นชื่อโรงเรียนอะไรอย่างนี้ป่ะนั่นเป็นชื่อโรงเรียนนะ แล้วมันก็ไม่ใช่อีเวนต์หรอกมันก็ไม่นานนักหลังจากที่ ที่นั่นปิดตัวลงนะ และหลังจากนั้นเนี่ยเรื่องราวบางทีก็ถูกลืมไปนะแต่ว่าโรงเรียนที่ว่าเนี่ย Elementary School เนี่ยมันก็ยังอยู่ที่นี่นะมันก็ยังอยู่ที่นี่แล้วก็มันอยู่ตรงที่ที่โรงเรียนคิซารากิ Academy อยู่นี่ฮะคือโรงเรียนที่เขาอยู่นี่ป่ะคือเหมือนกับว่ามาตั้งทับเหมือนกับว่าสร้างโรงเรียนทับสร้างโรงเรียนใหม่เนี่ยทับโรงเรียนเก่าอะไรอย่างนี้ป่ะโอเค บางคนพูดว่า teacher บางคนพูดว่าอาจารย์เนี่ยยังไม่ตายยังคิดว่าตัวเองเนี่ยยังไม่ตายแล้วก็เวลาที่ฝนตกเนี่ยนะเธอนะมักจะออกมา หลังจาก คลาสเลิกแล้วนะแล้วก็เธอจะมาเดินเตะในทางเดินแล้วก็ยังคิดว่า still believe ยังเชื่อว่าพวกเขายังเป็นของเธออยู่นะ พวกเขานี่ใครอ่ะ และตอนนี้นะเหมือนว่าใกล้จะถึงเวลาที่เธอจะออกมาแล้ว just หลังเวลา7 โมงหลังเวลา7หมายความว่าหลังเวลา7 โมงเนี่ย ผีอาจารย์น่าจะออกมาใช่ไหมผมก็ไม่ค่อยมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแหละ และเวลาที่เธอออกมานะฮะและเวลาที่เธอออกมา มันมักจะออกมาพร้อมกับไฟที่ดับกระทันหันแล้วก็ทิ้งให้ทั้งตึกเนี่ยมืดมิดเหมือนกับตอนกลางคืนนะ Knock knock มันคุณจะได้ยินเสียงของเธอจากความมืดนะ เมื่อตามเสียงนั้นไปเนื่องจากเสียงนั้นเนี่ยประตูห้องเรียนจะค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดออกมาอย่างช้าๆแล้วเธอก็จะค่อยๆเผยหน้าออกมานะหน้าสีขาวซีดของเธอออกมาแล้วก็จะถามคำถามว่า ยังมีคนอยู่ที่นี่อีกเหรอ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพุ่ม อะไรวะใครตกใจวะซาโตชิมันเป็นใครวะซาโตชิอ๋อคือเล่าเรื่องผีกันในโรงเรียนอย่างนี้เหรอใช่ไหม ว่าพูดถึงมีอาจารย์ที่ว่านี่ไงใช่ละเนี่ยเป็นเล่าเรื่องผีในโรงเรียน อู้นะอู้ <laughs> มันเสียงตกใจอะไรอย่างงี้ป่ะ
雷よ。
มันแค่ฟ้าผ่าเองนะมาโดชิดะ
なんかすんごい声出した人がいるね。
น่าตกมันเป็นการตอบสนองที่น่าตกใจเลยนะคือมันกับไอ้นี่มันตกใจนะ <laughs> อันนี้หัวเราะว่ะมีคนหัวเราะใส่เรา
お前らみんなして笑うなよ。
เอาหน้าอย่าหยุดหัวเราะฉันได้แล้วนะ หัวเราะใส่เราหมดเลยแม่งหัวเราะใส่เราหมดเลยมันก็แค่ช่วงเวลาแย่ๆนะมันแค่อย่างนั้นแหละมันแค่นั้นแหละ นายนี่มันจะมีการตอบสนองที่สุดยอดเลยนะฉันชอบที่จะเล่าเรื่องให้นายฟังจังโยชิดะมันเหมือนคุ้มมันคุ้มค่ามากเลยอะ
委員長が怪談マニアなんてどうかと思うんだ。
ซาโตชิมันก็พูดว่าใครเคยได้ยินบ้างในครับในห้องเรียนเนี่ยว่าประธานเนี่ยเป็นพวกซาดิสอะไรอย่างงี้ป่ะ
男の子で今の悲鳴もどうかと思うな。
แล้วใครล่ะที่ได้ยินเสียง <laughs> เด็กผู้ชายนะฮะ ที่เขียนโน้ตอยู่แล้วก็เหมือนกับกรีดร้องอะไรออกมาอะไรอย่างงี้ป่ะ
うわ
อันนี้มันล้อเลียนเรานะอันนี้ล้อเลียนเรา
ヨシキ、この野郎。
อย่าเลยนะไอ้บ้านี่อะไรชื่ออะไรวะอ่านชื่อไม่ทันโอเคโอเค
はいはい、じゃれないじゃれない。
อย่าต่อสู้กันเลยนะถ้าเราไม่รีบกลับไปความสะอาดที่นี่เนี่ยมันจะถึง7 โมงแล้วนะ อ๋อ7 โมงนี่เหมือนเวลาที่ผีอาจารย์จะออกมาไม่ใช่หรือวะ และนาโอมิก็บอกว่านายคงไม่อยากจะติดอยู่ที่นี่ ใช่ไหมหลังจากที่ถึงเวลาตรงนั้นเนี่ยนะ หนาแล้วก็7 โมงแล้วเหรอนี่คือนาฬิกา7 โมงยัง ใช่ไหมนาฬิกาให้เสียง7 โมงใช่ไหม
終わっちゃった。
สายไปแล้วล่ะมายุเหรอนี่คือมายุเหรอ
もう7時か。
อ๋อนี่ก็7 โมงแล้วนี่แล้วก็ฝนดูเหมือนท่าทางจะไม่หยุดเลยนะอ๋อเฮ้ยเดี๋ยว
しげに、
ถ้าพูดถึงฝนตกกับ7 โมงเนี่ยมันเหมือนกับเรื่องเล่าตอนแรกๆที่เขาเล่าใช่ไหมว่าอาจารย์เนี่ยมันจะออกมาตอนฝนตกแล้วหลัง7
傘なら私の置き傘貸してあげるから大丈夫だよ。
โมง อ๋อแล้วมายุก็พูดว่าไม่ได้เอาร่มมาใช่ไหมล่ะถ้าไม่เป็นไรก็มาใช้ของฉันก็ได้นะถ้าไม่คิดอะไรมากอย่างนั้นเหรอ
そうか、助かるな。
ขอบใจมากเลย อ๋อประมาณนี้แหละ ไฟมืดว่ะไฟมืดว่ะ
あれ？
เอ๊ะ อะไรนะ
停電か？
ไฟดับอย่างนั้นเหรอ เนี่ยนะมันบอกว่า
嘘。
อาจารย์นะถ้ามาผีอาจารย์นะถ้าจะออกมาไฟมันจะดับใช่ไหม บ้าน่าเป็นไปไม่ได้หรอก เฮ้ยมีใครมาหน้าประตูอะ เสียงนั่นน่ะฟ้าผ่าน่ะ เล่าเรื่องเลยตอนนี้เนี่ย7 โมงไม่กลับบ้านกลับช่องรู้สึกว่ามันจะดึกเกินไปแล้วที่จะมีคนอยู่ที่นี่นะอ๋อมันคือมีคนมาเคาะประตูแล้วไอ้เมื่อกี้ก็พูดว่ามันไม่ใช่ดึกเกินที่จะมีคนอยู่ที่นี่นะฮะ อายุมิ นาโอมิ พวกมันไปแล้วอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยซาโตชิเฮ้ยมันบอกมันถามว่าเราจะนายจะไม่ไปดูหน่อยเหรอไอ้นี่อะไรวะกูอย่างนั้นเหรอ ซาชิมันก็บอกว่าทำไมเอ้ากูต้องไปอย่างนั้นเหรอแล้วไอโยชิกินี่ก็บอกว่าฉันทำไม่ได้ฉันรู้สึกว่าเหมือนขาไม่ขยับเลยนะขาของฉันไม่ขยับเลยอะไรอย่างนี้นะ ฉันรู้สึกกลัวเหมือนกันนะ นายก็รู้นี่ อันนี้ซาโตชิพูดนะแล้วคือเราต้องไปเปิดใช่ไหม เฮ้ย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 ประตูเปิดอ้าย <laughs> ตกใจนะมันตกใจ
まだ残ってるの？
ยังมีคนอยู่ที่นี่อีกเหรอถึงเวลากลับบ้านนะพวกเด็กๆ
そろそろ帰る準備しなさ
เฮ้ย ผีแย่จามอย่างนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วไฟยังไม่ดับไม่ใช่เหรอไฟมันแจ้ง
い。なんちゃって。
ล้อเล่นหน้า
楽しそうね。
ชิชิโดะเหรอ
どう？片付け進んでる？
อ๋อมันก็สนุกนี่สนุกกันอยู่หรือเปล่าให้ฉันร่วมด้วยได้ไหมแล้วก็การความสะอาดเป็นไงบ้างล่ะ
ゆい先生。
ยุยเหรอมิสอาจารย์ยุยอย่างนั้นเหรอนี่คือยุยเหรออาจารย์ชื่อยุยเหรอ อ๋อทุกคนนะทุกคนก็ถอนหายใจนะ <gasps> อะไรอย่างงี้ป่ะประมาณนั้นผมว่า อ้าว ตลกเสียง <laughs> ฉันทำให้พวกเธอตกใจอย่างนั้นเหรอพวกเธอกำลังเล่าเรื่องผีกันอยู่ใช่ไหม คุณมาได้ถูกจังหวะเลยมิสยุยแล้วอาจารย์ชิชิโดะคุณก็ได้ยินเรื่องราวนี้เหมือนกันเหรอ อ๋อถ้าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ Heavenly Host Elementary นะ ถ้าเป็นโรงเรียนเก่าอ๋อคือเป็นชื่อโรงเรียนแหละไอ Emily ไอ Heavenly เนี่ย Host Elementary อ่ะมันเป็นชื่อโรงเรียนเก่านะอ๋อมาว่าถ้าเป็นเรื่องราวของโรงเรียนเก่าแล้วก็ฉันก็ได้ยินอยู่บ้างนะอ๋อเรื่องราวที่อาจารย์นั่นแหละแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะมันก็ใช้เวลาไม่นานที่ฉันเข้ามาทำงานอยู่ที่นี่ใช่ไหม อ๋อ I hadn't thought about อ๋อฉันไม่รู้เลยนะเนี่ย นี่อาจารย์คนนี้ก็พูดเกี่ยวกับเรื่อง7สิ่งมหัศจรรย์ในโรงเรียนคิซารากิอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ว่าฉันไม่ได้เป็นคนดับไฟนะนี่มันเป็นลางดีหรือเปล่าเนี่ย anyway ยังไงซะ โมชิดะพูดถึงโมชิดะนะครับผมอาจารย์บอกว่าอาจารย์ชิชิโดะบอกว่าเธอมาที่นี่แล้วก็เธอเจอคนอยู่ที่โถงหรือเปล่าฮอนี่เป็นโถงนะแล้วก็มีคนมาหาคุณมีคนมาเธอ ใครเหรอ เข้ามาสิ มีคนมาหาเรานะ Hello everyone สวัสดีทุกคนเนี่ยยูกะยูกะใครวะ
あれ、ユカ、
ยูกะ
どうしたんだお前。
อ๋อนี่ยูกะมาทำอะไรที่นี่เนี่ยซาโตชินะซาโตชิ สวัสดีพี่ชายโอ้ยูกะเป็นน้องของซาโตชิเหรอ
君が傘を忘れているからってわざわざ届けに来てくれたみたいよ。
อ๋อเหมือนว่าตัว โมชิดะหรือซาโตชิเนี่ยมันลืมร่มไว้นะฮะแล้วก็น้องสาวเรายูกะเลยเอาร่มมาให้ฉันว่าฉันลืมไว้จริงๆนั่นแหละขอโทษด้วยนะยูกะขอบใจมากโมชิดะก็หัวเราะแฮ่ๆนะฮะ เธอมาจากโรงเรียนมัธยมอย่างนั้นเหรอ อ๋อยินดีที่รู้จักกับทุกคนนะฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่านายจะมีน้องสาวที่น่ารักอย่างนี้เนี่ยซาโตชิ แล้วก็หัวเราะกันไปคุยกันนี่ตอนนี้ยังถึงเวลาคุยมันยังคุยกันเล่นๆอยู่นะไม่มีอะไรมาก ขอโทษนะยูกะเหมือนว่าเรายังขออยู่ตรงนี้อีกสักแป๊บหนึ่งนะเนี่ยเหมือนเราจะทำความสะอาดอยู่หรือเปล่าอย่างนั้นเหรอไม่เป็นไรหรอก ใครจะช่วยด้วยนะอ๋อคือยูกะจะช่วยทำคือยูกะจะช่วยทำความสะอาดด้วยอย่างนี้ป่ะเธอจะช่วยด้วยอย่างนั้นเหรอ อ๋อขอบใจมากเลย
よーし、じゃあ助っ人が2人増えたことだし、さっさと文化祭の片付け
อ๋อเราจะถึงเวลางั้นก็มาทำความสะอาดกันเลยไหมอ่ะโอเคทำความสะอาดนะ
やっちゃおっか。
yeah alright อ๋อมีแต่คนโอเค ทุกคนทำงานได้ดีมาก
明日からの連休、無茶しすぎないようにね。
อ๋อบอกว่าทุกคนจะมีความสุขกับวันหยุดนะ อย่าเอาแต่นอนล่ะทำอะไรบ้างก็ดีอะไรอย่างนี้นะ อาจารย์ชิชิโดะก็พูดว่าเรามาดื่ม กาแฟนมกันหน่อยไหมฉันเอามาด้วยนะเพียงพอกับทุกคนเลย อ๋อทุกคนก็คงจะ แดกแดกเฮ้ยทุกคนก็กินกันนะอ๋อก็พูดตอนนี้เขาก็พูดกันไปเรื่อยเปื่อยนะ มิสยุยขอบคุณมากนะอ๋อคนนี้ก็พูดขอบใจอาจารย์นะ ขอบใจอาจารย์ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอาจารย์ว่าไม่เป็นไรนะยินดีนะ ขอบคุณค่ะอาจารย์ มายุ คนมายุคือเด็กผู้หญิงคนนี้เหรอ ซูซูโมโตะ ใครวะโอ้โหแม่งชื่อญี่ปุ่นนี่อ่านยากไหมเธอพูดแล้วนี่อย่างงี้ป่ะ Best of luck อาจารย์ก็บอกว่าขอให้โชคดีกับการไปโรงเรียนใหม่นะอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็มายุนี่ก็ขอบใจอาจารย์คือมายุนี่จะไปโรงเรียนใหม่เหรอจะย้ายโรงเรียนเหรอ อ๋อคือมาครับมายุนี่คล้ายว่ามายุนี่จะไปย้ายโรงเรียนใหม่อะไรอย่างงี้ป่ะอายุมิก็บอกว่าเธอจะหาเพื่อนได้ฉันมั่นใจอย่างนั้นนะ ว่ามันก็ไม่เหมือนกับว่าเธอจะไปที่ไกลนี่ใช่ไหมอ๋อแล้วมันก็บอกว่า แล้วพวกเราจะไปเยี่ยมนะ แน่นอนอายุมิก็ว่าแน่นอนอะไรอย่างนี้แหละแล้วก็ไอ โยชิกิก็บอกว่าเดี๋ยวสินั่นก็หมายความว่าฉันก็ไปได้ด้วยอย่างนั้นเหรอนาโอมิแม่ก็จุดๆคือตอนนี้มันคุยเล่นกันเฉยๆมันยังไม่ถึงเรื่องราวถึงสยองไงมันก็เหมือนกับ เรื่องเนี่ย ขอบใจพวกนายทุกคนมากเลยนะขอบใจพวกคุณทุกคนมากเลย นี่พี่ชายนี่พี่ชายผู้หญิงคนนั้นจะไปอยู่ที่โรงเรียนใหม่อย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วใช่แล้วงานวัฒนธรรมในวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของเธอในโรงเรียนนี้นะ น่าเศร้าจังเลย ยูกะน้องซาโตชิพูดนะ ใช่แล้วล่ะน่าเศร้ามากไม่มีอะไรที่เราจะช่วยได้เกี่ยวกับเรื่องนี้หรอกนะ อ้าวโอเคคุณคิชิโดะหลังจากก่อนที่เราจะกลับกันเนี่ย หลังจากที่พวกเราเนี่ยกำลังจะ สูญเสียหนึ่งในพวกเราไปเนี่ย คุณจะว่าเลยไหมถ้าเราพยายามจะทำอะไรบางสิ่งมันเรียกว่า ซาชิโกะ ever after มันคืออะไรวะ ซาชิโกะ and what is Who is ใครคือซาชิโกะกัน and แล้ว อะไรอะเกี่ยวกับกระดาษเกี่ยวกับตุ๊กตากระดาษนั่นน่ะเหรอมันเป็นสิ่งที่รู้สึกลึกลับมากเลยนะมันเป็นสิ่งลึกลับนะ มันกับ It's time อายุมิก็ตอบกลับไปว่ามันเป็นสิ่งที่ฉันเจอในอินเทอร์เน็ตอะไรประมาณนี้ป่ะ อายุมิก็พูดว่าถ้าเราทำมันถูกเนี่ยนะพวกเราจะอยู่ด้วยกัน ตลอดไปนะ we will be together forever นะ แล้วพวกเราก็จะเป็นเพื่อนกันตลอดไปยังไงซะนั่นแหละส่วนสำคัญของมันละโอเคคือมันจะทำนี่เขาจะทำอะไรบางอย่างใช่ป่ะ a charm charm นี่เหมือนกับเป็นพิธีกรรม charm นี่เป็นพิธีกรรมอะไรอย่างเงี้ยแหละผมว่านะ is a charm ไหมเออพิธีกรรมแหละใช่ละมันกับพิธีฮะ พิธีอย่างนั้นเหรอเออมันเป็นพิธีอย่างนั้นเหรอเออพิธีกรรมอะไรเงี้ยแหละ ใช่แล้วล่ะ สิ่งที่ชิโนซากิ พูดมาเนี่ยนะ ซาซึโมโตะเนี่ยรู้สึกเหมือนจะเป็นบ้ากับเรื่องพวกนี้เลยล่ะ <laughs> ทำนองว่ามันจะไม่เจ็บนะอะไรอย่างเงี้ยป่ะเอองั้นทุกคนโอเคกับสิ่งนี้หรือเปล่านะโอเค yeah sure ทุกคนก็กดตอบตกลงนะฮะ yeah I'm fine with it yeah charm พิธีกรรมเออฉันก็โอเคกับมันนะเด้พิธีกรรมอะไรสักอย่างนี่แหละนะ sure ได้สิ อะไรก็เอาเถอะเอออะไรอย่างเงี้ยแหละ โมริชิกิชิเกะอะไรป่ะนายเอาด้วยไหมเออ ครับผม เหมือนว่าทุกคนจะตกลงแล้วนะตอนนี้ถึงเวลาของเธอแล้วชิโนซากิอ๋อผู้หญิงคนนี้ชื่อชิโนซากิเหรออายุมินะคือคนญี่ปุ่นเนี่ยเวลามันจะเรียกชื่อจีนกับชื่ออะไรอย่างเงี้ยแหละมันสลับกันนะบางทีเราก็จำตัวละครไม่ได้ใช่ไหมมันเรียกสลับกันอ่ะ เยี่ยมไปเลยนะคือตอนนี้ก่อนที่เพื่อนว่าเขาจะจากไปนะว่าเขาจะทำพิธีกรรมนะซึ่งไอ้อายุมิเนี่ยเป็นคนเสนอมานะเป็นพิธีกรรมที่เจออินเทอร์เน็ตแล้วก็ทุกคนเนี่ยก็ตอบตกลงจะทำกันด้วย ไม่เข้าใจว่าถึงยอมทำพิธีกรรมอะไรบ้าๆอย่างนี้นะงั้นทุกคนโอเคทุกคนมายืนเป็นวงกลมรอบๆนะซาชิโกะ ตุ๊กตากระดาษซาชิโกะนะฮะโอเค แล้วตอนนี้เนี่ยอายุมิก็บอกว่าให้พวกเราเนี่ยพูดคำว่าซาชิโกะพวกเราขอร้องต่อเธอ9 ครั้งนะ มาว่า อายุมิก็ว่าไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะทำไปเถอะแค่ทำให้ มั่นใจว่าพวก นายจะไม่อยู่ครึ่งๆกลางๆอะไรอย่างนี้ป่ะ อ๋อบอกว่าพวกนายต้องพูดมันครั้งทุกคนพร้อมๆกันแล้วก็ไม่มีมากกว่าหรือไม่มีน้อยกว่า9หรือมากกว่า9นะ ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยพิธีกรรมมัน จะสิ้นสุดลงพิธีกรรมจะพัง ตอนนี้เนี่ยพวกมันมาทำพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้นะ
それじゃあ行くよ。みんなも唱えてね。
งั้นทุกคนมาเริ่มกันหรือเปล่ามีคนจำพิธีกรรมได้ใช่ไหมจำบทพิธีกรรม
幸子さんお願いします。お、9回だよ。
ซาจิโกะซังพวกเราขอร้องแต่เธอ9 ครั้งนะโอเค ready พร้อมหรือยังงั้นเริ่มกันเลยโอ้ยมันเล่นผีกันแล้วว่ะชิบหายละ อันนี้คือมันทำมาเลยนี่คือมันกำลังทำอยู่เลย เฮ้ยฟ้าผ่า
きっちり9 唱えた。
เอาแล้วก็มีหายใจออกนะทุกคนพูดถึง9ครั้งแล้วใช่ไหมนะ ใช่แล้วใช่แล้ว9ครั้งแล้วล่ะ yeah yeah มันก็บอกทุกคนว่า9ครั้งหมดแล้วนะ งั้นทุกคนเข้ามาใกล้ๆกับกระดาษนี้นะตุ๊กตากระดาษนี้เลยโอเคแล้วก็จับไว้แล้วก็จับตุ๊กตากระดาษไว้ทุกคนทำได้ใช่ไหมโอเค มันก็มาถือกระดาษกันนะอาจารย์ก็เอาด้วยเหรอ อย่างนี้เหรอจับกระดาษอย่างนี้เหรออะไรอย่างเงี้ยนะใช่แล้วล่ะจับมาแน่นๆแล้วก็อย่าปล่อยออกไปนะ พวกเราจะดึงจนกว่ามันจะขาดเป็นชิ้นเป็นชิ้น9ชิ้นนะโอเคเขานับ3นะ1 2ดึง พวกนั้นก็ดึงกระดาษตุ๊กตากระดาษแยกเป็นเสียงๆนะชิคิโกะอะไรอย่างงี้ป่ะจำชื่อไม่ได้ป่ะ ลืมไปละ เยี่ยมไปทุกคนทีนี้ก็แค่ทำให้มั่นใจว่าพวกนายจะเก็บกระดาษนี้ไว้กับตัวเสมอนะให้เก็บเอาไว้ในบัตรนักศึกษาก็ได้หรือจะเอาไว้ในกระเป๋าหรือ ให้เก็บไว้ในบัตรหรือไว้ในกระเป๋าเงินก็ได้โอ้พูดติดขัดป่ะคือบอกว่าอย่าทำกระดาษนี้หายแหละคือเราเก็บไว้ดีๆอ่ะ ตราบเท่าที่เรามีกระดาษนี้อยู่กับตัวเราเนี่ยนะซาชิโกะก็จะอยู่กับเราตลอดไป พวกเราเชื่อมกันอยู่ แบบเพื่อนและนี่แหละก็คือวัตถุประสงค์ของพิธีกรรมนี้นะ อายุมิพูด ว้าว ไม่มันเท่มากเลยนะนี่มันเจ๋งมากเลยอะไรอย่างนี้แหละ เจ๋งมากเลยเหี้ยโคตรเจ๋งเลย มานี่แหละก็พูดเรื่องนี้ไป ขอบใจนะ ชิโนซากิ ชิโนซากิก็คือเป็นคนที่ทำเมื่อกี้ใช่ไหมเป็น ฉันขอบใจมากเลยนะอายุที่เชื่ออินมายุที่จะย้ายออกไปนะเธอพูดว่าอย่างนั้นนะ โอเคไม่เป็นไรหรอกมันเป็นคำสัญญาว่าพวกเราจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกครั้งนะ อาจารย์ก็ไปพูดหน้าห้องอะไรวะฉันก็ไม่อยากจะพูดเลยนะแต่ว่ามันถึงเวลาแล้วที่พวกเราจะกลับบ้านกัน ครับผม ตอนนี้มันจะเฮ้ยมีอะไรวะแผ่นดินไหวเหรอเฮ้ยอะไรอ่ะ
地震？
เฮ้ยแผ่นดินไหวอย่างนั้นเหรออะไรอย่างเงี้ยนะอาจารย์เขาตกใจแผ่นดินไหวอย่างนั้นเหรอ นั่นน่ะแผ่นดินไหวน่ะ มายุเรียกนะไอ้มายุคนที่ย้ายไปแหละคนที่กำลังจะย้ายโรงเรียนนะ
なんだなんだおい。
เกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย เหมือนที่นี่กำลังจะพังลงเลยนะ อะไรว่าไฟดับเหรอไฟดับ พี่ฉันกลัวจังเลยฮะน้องสาวของน้องสาวของไอ้นั่นแหละยูกะน้องสาวอะ
ユカ、
เขาบอกว่ากลัว
捕まってろ。
ซาวชิก็บอกว่ายูกะจับมือฉันไว้นะอะไรวะเกิดอะไรขึ้น ทุกคนจะเย็นไว้เข้าไปใต้โต๊ะหรืออะไรสักอย่างให้มันบังหัวได้อะไรประมาณนี้แหละ โอเคอาจารย์มึงทำอะไรอ่ะเดี๋ยวเข้าซี่ เอ้าชิบหายตรงโต๊ะมันพังแล้วนะมึงจะเอาอะไรไปบังหัวเอ้ยพังหมดแล้วพังหมดแล้วเฮ้ยพื้นมัน พวกทุกคน หาอะไรจับเข้าไว้ หาอะไรจับไว้นะอาจารย์บอกให้หาอะไรจับไว้ อายุมิเสียงอายุมินะ เกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยเกิดบ้าอะไรขึ้น แนวมิบอกว่าไม่สามารถ
ナオミ、
ซาโตชิบอกว่า
どこだ？
บ้าเอ้ยฉันไม่เห็นอะไรเลยนาโอมิเธออยู่ไหนเนี่ย ซาโตชินาโอมิก็เรียกหาซาโตชินะ แล้วก็บูมไป เสียงคนร้องนะ อะไรประมาณนี้แหละ อุ้ยเจ็บเลย เจ็บอ๋อนาโอมิบอกเจ็บขานะนาโอมิเจ็บขา ฉันยังขยับขาฉันได้อยู่นะมันน่าจะแค่ขา มันน่าจะเป็นแค่ขาแพลงอะไรเงี้ย ข้อเท้าแพลงอะไรเงี้ยแหละ นี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันไม่อยู่ที่บ้านนี่ อ๋อคือตอนนี้เหมือนจะมันอยู่ที่อื่นที่ไม่ได้อยู่ที่บ้านนะ เป็นไปไม่ได้นะ อ้าว มันมืดจังเลย ฉันแทบจะมองอะไรไม่เห็นเลยนะเนี่ย นี่มันที่โรงเรียนอย่างนั้นเหรอ ไฟดับติดไฟดับติดนะ เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย นี่มันที่ไหนกันวะ What the hell is the place นี่มันที่นี่มันที่ไหนกันเนี่ยโอเค เอาขยับได้แล้วโอเคคือตอนนี้เนี่ยพวกนักเรียนที่มันมาทำความสะอาดกันเนี่ยมันเล่าเรื่องผีใช่ไหมทีนี้เนี่ยมัน ไอเด็กคนหนึ่งในกลุ่มนั้นน่ะจะย้ายไปที่โรงเรียนใหม่ มันไอเลยมีคน เสนอให้ทำพิธีกรรมอะไรสักอย่างฮะที่ว่าทำพิธีกรรมเนี่ยมันจะทำให้พวกเราเนี่ยอยู่ด้วยกันตลอดไปนะแล้วเนี่ยหลังจากทำพิธีกรรมเนี่ยคือพวกนั้นอ่ะฉีกกระดาษออกมาเป็น9ฉีกกระดาษออกมาเป็น9ชิ้นนะแล้วทุกคนเก็บไว้คนละชิ้น นะแสดงว่าคนในเนี้ยมี9คนนะทุกคนเก็บไว้คนละชิ้นแล้วก็แต่ละคนก็ถูกกระจายลงไปในที่ที่ไม่รู้นะแต่คือตอนนี้เนี่ยเราได้เล่นเป็นคนคนนี้นะโอเคจำชื่อไม่ได้ป่ะ งั้นก็ขอจบ part แรกไว้เท่านี้ก่อนละกันนะเจอกันใน part หน้าครับผมสำหรับใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกด like กด subscribe และกดแชร์กันด้วยล่ะครับเป็นกำลังใจกันต่อไปครับผมโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย